บางคนครับใช้เงินเกินตัวมากนะครับและเกินกำลังที่ตัวเองจะหาได้ด้วยนะครับใช้จนหมดนะครับไม่มีเก็บ พอเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะครับคุณก็เรียกร้องในเรื่องของการกู้การยืมญาติพี่น้องมั่งกู้มาเขาเนี่ย หนี้สินต่างๆมันจะเกิดขึ้นมากับคุณตัวเองทันทีนะครับคุณนี้คุณทำไงอะนะครับแน่นอนการกู้เป็นเรื่องทางออกทางเดียวยืมหรือกู้นะครับบางทีก็ได้บ้างบางทีก็ไม่ได้บ้างนะครับไม่ได้ก็ต้องมาเจอปัญหาทำยังไงนะครับเพียงแนะนำนะครับการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยเราต้องมีแบ่งอัตราส่วนในเรื่องของเงินเก็บไว้บ้างนะครับเงินเก็บไว้บ้างนะครับเผื่อเหตุอนาคตฉุกเฉินนะครับมันไม่มีจริงๆนะครับแล้วคุณจะลำบากถ้ามันไม่มีจริงๆนะแต่คราวนี้นะครับพี่เอกแนะนำอย่างแบบการเงินเก็บแล้วไม่สูญเปล่านะครับในเรื่องของประกันเงินออมคุณไปทำเรื่องของประกันเงินออมซะนะครับมันจะช่วยคุณในเรื่องของนะครับเหตุฉุกเฉินในอนาคตนะครับในเรื่องของการใช้เงินที่คุณจำเป็นใช้เงินจริงๆนะครับให้บริษัทประกันดูแลและหรือนะครับทักมาถามพี่เอกนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับการประกันเงินออมให้ครับ